สวัสดีครับอยู่กับผม
จบแล้ว
Ninety bomber ตอนนี้ผมกำลังถูกไล่ยิง <laughs> และผมกำลังจะตาย Help Help man
เหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วไอ้ที่อเลเต้ตามตูดกูมาแล้ว
เหี้ย อาริเอเต้ลำเดียวเก็บยกทีมเลยอะเอ้ย
โอเค
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเหี้ยเครื่องกูดับแล้ว คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปเครื่องบินเขมรอีกแล้ว <laughs> น่าเจ้าของ ไอ ดี นั่งอยู่ด้วยนะครับรอบนี้มึงอีกแล้วไอ้เหี้ยปอ
สามแตก
แล้วก็วิงแมนคนหนึ่งหายไปนานจากช่องผมนะครับไอ้ปุนมึงกลับมาอีกแล้วเย่
พี่ว่า
<laughs> ยี่ว่าไงผมก็ว่างั้นนะก็เครื่องบินเขมรลำนี้นะครับผมก็ไปได้มาเป็นเครื่องที่อ่าเป็นเครื่องที่ฝรั่งเศสยอดนิยมในการส่งออกไปใช้ต่างประเทศทั้งแบบที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย อย่างเช่นประเทศที่ถูกกฎหมายที่ได้ไปก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์อาร์เจนตินาอะไรพวกนี้นะซึ่ง
เบลเยียม
มันก็คือเครื่อง Mirage ห้า เอฟ นะครับก็รวมๆก็คือตระกูล Mirage ห้า นั่นเองในที่ในเกม Mirage ห้า จะมีให้เล่นกันสองลำก็คือตัวในสายฝรั่งเศสตัวนี้กับตัวที่เป็นอของเบลเยียมที่อัปเกรดขึ้นมามีอะไรดีมี flare ให้แต่แลกกับไม่มีระบบอะไรในการช่วยเล็งทั้งสักอย่างถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่ได้ไปแบบผิดกฎหมายคืออิสราเอล <laughs> คำถามคือไหนว่าพี่อิสราเอลได้แบบแปลนไปผลิตเองกลายเป็นเครื่อง Nesher นะถามว่า Nesher มีอะไรดีไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ <laughs> จริงๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับก็ Mirage ห้านะครับผมอยู่ตรงนี้นี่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 เป็นสาย strike ป่ะปออ่าตามตรงมาเป็น strike
ใช่มันมันมันคือเครื่องบินโจมตีที่กูไม่รู้จะเรียกว่า strike ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
เพราะเพราะมันมันคือ fighter แต่แต่แม่ง fighter ไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่เอาตามตรงโลมันคือ strike นะถ้าเอาตามที่โรงงานผลิตออกมาอ่า
อืม เกมนี้มันหลอน
มิลาด มิลาด ห้า เอฟ นะครับ rank เจ็ดสัญชาติฝรั่งเศสวงเล็บเขมร Battle Rate สิบจุดศูนย์ อาวุธนะครับ สามสิบมิลลิเมตร เดฟ่า ห้าห้าสอง สองกระบอกกระสุนสองร้อยแปดสิบนัดแล้วก็นักบินหนึ่งนาย max speed สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบิน หนึ่งหมื่นสองพัน เมตรเพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร turn time ยี่สิบแปด วิอัตราการไต่หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรต่อวิระยะ take off เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรไส้ในของมันนะครับก็เดิมๆฝรั่งเศสไม่มีอะไรเรื่องกระสุนของเครื่องบินนะครับก็ Mirage Kfir Mirage สองพัน ก็กระสุนตัวเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นอาวุธของมันที่ให้มาก็ อาร์ เก้า บี แล้วก็ Magic หนึ่งที่อะไรนะปอโดน buff ขึ้นมาป่ะ
เอ่อ buff ให้มันโค้งตามแรง G ของมันมากขึ้นอ่ะสามสิบห้า G อ่ะ
อือฮึ
บัฟนานแล้วเหรอมั้งอันเนี้ยไอ้ที่เขาปรับแก้เรื่องไอ้มุมโค้งจรวดของไอ้พวกฝรั่งเศสไอ้พวกเมจิกหนึ่งเมจิกสองอะ
อ่าอ่า
ให้มันโค้งตามแรงจีที่แม่งเขียนไว้มากขึ้นนะก็คือตรงสเปคมากขึ้น
อ่า แล้วก็ loadout ทั่วไปของฝรั่งเศสนะครับ ก็ถังน้ำมันสำรอง อันนี้ระเบิด สี่ร้อย กิโล Snap Type ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ โล Snap Type ยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นระเบิดแบบเดียวกันแค่ว่าผูกล่ม แล้วก็จรวดนอด เป็นยังไงวะ มันเป็นคุมด้วยคีย์บอร์ดปะ
น็อต
อ่า
สามสิบเฉยๆใช่ไหม
ใช่
ใช่คุมคีย์บอร์ด
อ่า อ่าฮะ แล้วก็จรวด pod สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ pod เล็ก pod ใหญ่เลือกเอาเลย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ Mark แปดสิบเอ็ด Snap เดี๋ยวนะ ระเบิดไอกันหรือเปล่าวะทำไมมันเขียนว่า Mark เนี่ย ชัดเจนระเบิดไอกัน
ก็ระเบิดไอ้กันเอามาเปลี่ยนชื่อไง
โอ้ย ฝรั่งเศส
ระเบิดนำเข้าไว้อะ
โอ้ แล้วก็ pod F เอฟ ซี สี่เก้า Heat ก็ pod Heat อ่ะ แล้วก็ไปแต่งเอาเองนะครับ พวกนี้ โอเค Mirage ห้า ก็ด้วยความที่กูไม่เคยเล่น แต่ว่าได้จับตัวที่สเปคน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วก็คือ Nesher ซึ่ง Nesher ก็อย่างที่บอกไปไม่มีเหี้ยอะไรช่วยเลย ทิ้งสด <laughs> flare chaff ไม่มี แต่พอได้มาจับ Mirage ห้าใน rate เท่ากันก็เลยแบบโอ้ เทคโนโลยีจรวดก็ดีกว่า มีเป้าอะไรให้ แต่ก็เดิมๆไม่มี flare แล้วยุคปัจจุบันเครื่องบินยุคอ่าประมาณ สิบจุดศูนย์ สิบจุดสาม เดี๋ยวนี้ก็มีจรวดเรดาร์กันแล้ว ถึงจะเป็นตัวแรกๆก็เถอะ แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีอะทั้งที่เราไม่มี flare ไม่มี chaff เลยนะเอาละไอ้เจ้าของไอดีลำนี้มึงว่าไงวะ
ก็ เราไปวิ่งควายได้นะแต่วิ่งแต่วิ่งตามใครไม่ทัน
อืม
ทำใจ
ทำใจ
อืมแต่จรวดโหด ใช้ได้ใช้ได้
ก็โหดเลยล่ะ
รอรอยิงตอนเผลอๆอ่ะเฮีย
เออ ก็ อืม ไม่รู้เดี๋ยวจะพูดอะไรดีวะ เพราะว่าไม่ได้จับเครื่องบินสายฝรั่งเศสมาสักพักอะจับล่าสุดก็ไม่ลาสองพันอะจับตัวท็อปไปเลย <laughs> แล้วก็กลับมาจับตัว nerf spec ไอ้ <laughs> เหี้ย ก็ตามนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะเอา Mirage ลำนี้ไปกับ wingman สองคน ไอปอก็เอา Nesher ไป แต่ตอนนี้มึงเอา Mirage สองเอา Phantom มาทำไม
อ๋อโอ้ยนึกว่าจะไม่เห็น
บ้าบัว กูเช็คตลอด เออไอปูนมึงเอาออกไปสองแปดไง
<laughs>
เออ มา ตามนั้นครับผม wingman รวมผมเป็นสามคน จะดูกันว่าจะเกมไวไหม ตามนั้นครับ gameplay let's go
เป็นไง
อืม
โอ้ยเอฟ
อ่ากระทืบ
หนึ่งศูนย์สี่ ว่ะ เอลิเออร์โอ้เหี้ยเพียบไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอา
สี่ร่วงหนึ่งสี่ร่วง
ใจเย็น
เออเออไอ้กัน ดีมอน ล็อกยิง
Demon Slayer
โดน
น้ำแตก
ย่อนให้หมด ม้วนสู้ไปละ
ระวังเอเทนระวังเอเทน มีคนตามหลัง
อ่ะฮะ
เอฟ แปดข้างบน
เวียนละ
ช่วยไม่ได้ช่วย
อ่ะปล่อยแฟร์
เซคาเมโตเซ
ไม่ได้ไม่มี
เฮ้ยแฟร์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 คุณ
คาเมโต
เออครับ จริง
อาริเต้
โอ้ยเหี้ยเอเทน
หย่อนกูหย่อนแล้วกูหย่อนแล้ว
แฟนทอมแฟนทอมแฟนทอม
นายแฟนทอมนาย
ชิบหายแล้วไง
เออแล้วหักหักให้ได้
มันยิงไม่โดนไอ้ควาย
ลบลบ
หย่อนให้หมด
รอดไหมนะ
น่าจะ
ยิงไม่ได้มีแฟร์ เอาไอ้เคียนี่ก็
แฟร์ก็เอากูไม่อยู่ไอ้เหี้ยระดับนี้
เฮ้ยเอ้ยมีมีแต่แฟร์ ยิง เอ ห้า
ตาย
บึ้ม
ฮะ ไอ้นายไต่ไหมเดี๋ยวเอฟห้า
ได้สองลำว่ะ
เอฟ ห้า สองตัวนี้มันจะล็อกไฟไหม
อือฮึ
ไต่ไหม
ไต่อยู่ไต่อยู่
มีจรวดหรือเปล่า
เหลือลูกหนึ่ง เอฟ ห้า หลังกูสี่โล
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว มี เอฟ ห้า ขวากูสิบเอ็ด ห้าโล
มี เอฟ ห้า ที่กูยิงไว้ลำหนึ่งอ่ะปีกมันแหว่งไว้แล้วแต่ยังกระเพกอยู่อะ
มันเอากูเว้ย
อ่ะฮะตามอยู่
เพราะฉะนั้นมึงต้องเอามันนะ
เอ ห้า อีกลำวะ จะไกล
รอดกูรอดกูรอด
ไกลไปไม่โดน
มา หลุดเลย Ninety bomber โอกาสเดียว
ล็อกไม่ได้เฮียไกลไป
แย่แล้ว
ตายละใจเย็นก่อน
ล็อกดิวะ
ใจเย็นคงล็อกจะค่อนข้างไม่ได้ ได้ละมุมได้ละ
แม่งไปล็อก flare
ไม่ หยุดปล่อย flare ก่อนเพื่อน เออเข้าได้แล้วโอ้โหเฮีย
ยิงแล้ว อ่ะญาติ flare
แฟร์ร้อนนี่
flare มัน flare มันไม่ใช่ flare แล้ว
flare มัน flare มัน
กูจะ farewell แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
แฟร์เวล
มาเร็วลูกฮึบ
ปัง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 
อ้าวบินเลย แกไม่รอดแน่คนอิสราเอล
จัดแม่งดิ นั่นแหละ
ตาย
ไอ้เหี้ยน้ำแตกอ๋อกูได้สองคิวแล้ว อร่อย ข้างบนเป็น hunter
Hunter กับ
กูไม่จะเออกูเหลือจรวดลูกหนึ่ง
ซูหน้ากู กลับเลยเว้ยกลับเลย
เอ่อจะเอา Hunter ไหมมีจรวดหรือปะ
หมด
โอเคปะกลับ
เอเทนสามตัวเลยวะ
จรวดนายรีบกดรีบกดเจเร็วๆนาย
เหลือสอง
สวย กดเจแล้วอ่ะจบ แล้วทำอะไรกูได้ไหนสเปกเต็ดเลย
เอเทนมาแล้วกดเจก่อนกดเจก่อน
เจเลย
แล้วทำอะไรได้แล้วไงอะ
ปุ๊ บอด
แล้วไงอะ อาบีก็มึงก็บินวนไปดิกูไม่เกิดด้วยอะ ก็วนไปดิ เอาวนไปวนไป โอเค
นิ่งเลยเหี้ย
เกิดละกูเกิดละ
ไอวิเว
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบขอร้องขอร้อง
เจ้ามันวนมาแล้วมันวนมาแล้วมันวนมาแล้ว
วนมาแล้ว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  เดี๋ยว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  สาดแล้วมันสาดแล้วมันสาดแล้ว แหวงแหวง เรียบร้อย
น้ำแตก
มียี่สิบเอ็ดกำลังจะเข้า จรวด
อุ้ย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 เหี้ยอะไรวะนะ
ตายนะตาย นายลองมิกยี่สิบสามไม่มันไม่มีอะไรเลย มันมีกระสุนสองร้อยนัด
ไฟ ไฟไหม้ล่วงละ
สวย
มาอีกหนึ่ง
ไม่เห็น
ฮันเตอร์
Hunter
เห็นแล้ว
มันไม่สนมึงหรอก ไกลอยู่ไกลอยู่
สามสอง ปิ้ว flare อ่ามันรู้ บินออกโอเคงั้นกูไม่ตาม เอาหน่อย เอา
สวย
เอา เอา
เท่เกิน
สู้ยี่ห้าสู้ยี่ห้า
ไม่เห็นไม่เห็น โอเค ปล่อย flare ปล่อย flare ค้างปล่อย flare ค้าง
เดี๋ยวแฟร์ก็หมด
จ้าง มันเอามึงอะ
ฮันเตอร์คนคอนนี่เนี่ย
เอ เอ ห้า บนยอดเลยว่ะ สิบหกโล
ปล่อยแม่ง
สวย ทูยี่ห้ายิงมาแล้ว
เมื่อกี้ลำเหลือสองตัว
สอง
เอ ห้า กับ ซู ยี่สิบห้า ซู ยี่สิบห้า ไม่รอดแล้ว ล่วง
กูทำมันยิงมาสตอ กูยิงมาสตอ
เอ ห้า ซี จรวดใส่ใครไม่รู้ ใส่กู
เห็นละเห็นละ
ยิง
กำลังไปช่วย
ล่วง
สวย
สวย
ได้ footage เลย
เยี่ยม
เอาฟุตลองมาก่อนได้ไหม
ไม่เหมือน ไม่เหมือนบางช่องอะที่แบบขับมายังไม่ทันได้ยิงแล้วก็เอามาลงเอามาลงคลิปว่า โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับกับ gameplay ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ด้วยนะครับ ทั้งที่ที่แบบว่าบินขึ้นจากสนามบินยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรแล้วก็ตายแล้วก็เอาเอาถ่ายไปลงช่องนี้เหี้ย gameplay gameplay เครื่องบินนี่เหี้ย
สามตรัก
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับเครื่องบินลำนี้ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ แล้วก็อ่าอย่างหนึ่งก็กันลืมพูดไปตอนต้นก็คือเครื่อง Mirage ห้า เป็นเครื่อง low strike นะครับ อย่าไปหาบินสู้ชาวบ้านเขา ถึงมันทำได้ก็เถอะแต่ role หลักๆมันคือ strike นะครับ เออวิธีการฟาร์มอะไรก็วิ่งควายเอาเป็นเครื่อง strike อะทำได้แค่นั้นจรวดก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ใช้ก็เออดีไป ตามนั้นนะครับ แล้วก็เผื่ออนาคตใครที่สงสัย เอ้ยเครื่องบินฝรั่งเศสมีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจก็มีเวลา สี่พัน อยู่แต่ยังไม่ใช่วันนี้ไม่อยากถ่าย <laughs> เหนื่อยใช่ไหมปอ
กาก
อ่าก็ตามนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย อยากเห็นลำไหนคันไหนก็ลองคอมเมนต์กันมา ถ้าเกิดขอรวบตัวมีเดี๋ยวผมไปหาจิกมาให้ <laughs> น่า
เอ่ออยากเห็นตูดอยากเห็นตูด
คาโมอีกแล้ว ตูด เหี้ยเหรอ โอ้โอเคครับผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายโว้ย